สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng Yon Game นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกับเกม Super Mario Land สอง ครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูเหรียญก่อนนะครับว่าครั้งก่อนเนี่ยเราเก็บเหรียญอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือในนี้ก็จะมีเหรียญต้นไม้แล้วก็เหรียญของเต่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บต่ออีกสักหนึ่งเหรียญนะครับ มา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยขึ้น ด่านนี้สามารถเก็บเหรียญได้นะครับ นี่ไงได้ โอ้ยได้ห้าสิบเหรียญ ด่านนี้แล้วผมคิดว่ายากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาครับ ที่บอกว่ายากคือไม่ใช่ด่านนี้นะครับ ก็คือด่านที่หลังจากที่เราผ่านด่านนี้ไปแล้วครับ ผมว่ามันยาก งั้นเดี๋ยวเราจะยังไม่ไปนะครับ เราจะเก็บเหรียญด่านนี้ให้ครบก่อน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แล้วเรา ค่อยไปกันต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะไป เข้าท่อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญก่อน เยอะๆๆ โอเค ใกล้ครบแล้ว โอเค ครบแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราไปยาวๆกันเลย โอเค ผ่านด่านแล้ว จะได้อะไร อ้า เราน่าจะได้หัวใจครับวันนี้ เฮ้ย ได้แล้ว ได้มาหนึ่งอัพครับ ได้ครับ ด่านนี้ครับที่ผมบอกว่ายากสำหรับผม เป็นด่านดวงจันทร์กับด่านดวงดาวนี่เอง งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าท่อกันก่อนแล้วกันครับ เอาใหม่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเข้าท่อเหรียญ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญกันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เก็บกันบ้าง นี่ครับ ตะกี้เห็นแวบๆจะมี เก้าสิบเก้า อัพนะครับ แล้วก็ แย่ที่สุด หรือว่าเลวร้ายที่สุดก็คือ ห้าร้อย เหรียญนั่นเอง อันนี้ที่เห็นคร่าวๆก็น่าจะมี ยี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค ไป โอ้ ได้ ยี่สิบ อัพครับ นี่ครับ เพิ่มเป็น ห้าสิบ แล้วเหรียญเราก็หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีอะไรให้เก็บเยอะ นี่ครับ ได้มาห้าสิบเหรียญ ด่านนี้เหมาะสำหรับการฟาร์มเหรียญมากครับ เพราะว่าเก็บเหรียญได้ค่อนข้างง่าย อ่า ได้ดอกไม้ไฟมาแล้ว ข้างในมีอะไร โอเค แต่เราเข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำให้เป็นตัวเล็กก่อน อ่า เดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะใช้เทคนิคหนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วเกม Mario เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราตัวเล็ก แล้วเราไปเก็บดอกไม้ไฟ เราจะไม่ได้ดอกไม้ไฟเลย เราจะต้องเป็นตัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งก่อนนี่ครับ แต่ว่า สำหรับเกมนี้เราสามารถ เก็บดอกไม้ไฟในขณะที่เป็นตัวเล็กได้เลยครับ แล้วเราก็จะกลายเป็นตัวที่ถือดอกไม้ไฟ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำกลับไปด้านซ้าย มาถึงกันแล้วครับ โอ้ มีสองอัพครับ โอเค ได้สองอัพก็คุ้มอยู่ นี่ครับ ดอกไม้ไฟ เฮ้ย ไปสิ เออ นี่ครับ เห็นไหม เราเป็นดอกไม้ไฟทันทีแล้ว อุ๊ย อันนี้เดี๋ยวเราจะ กลับไปที่ฮิปโปที่ มีฟองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน เอ้ย โอเค ได้ละ ได้ละ พอได้ปุ๊บ เราก็จะเก็บเหรียญง่ายขึ้น ก็อย่างที่บอกครับ ด่านนี้เหมาะสำหรับการฟาร์มเหรียญ แต่ต้องระวังศัตรูด้วย เพราะว่าศัตรูมันจะทำให้ อ่า ฟองน้ำเราแตกครับ แล้วเราก็จะร่วง เย้ย เย้ย เกือบนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเราโดนศัตรูทิ่มเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาขึ้นใหม่ อ้าว ไปไหนล่ะ มาสิ อ้าว ไปไหนวะ ไปไหนล่ะ โอเค มาแล้ว โอเค ผ่านแล้ว มารอบนี้จะได้อะไร โอ้ได้ดอกไม้ไฟ มาแล้วครับ มาถึงด่านสเปซโซแล้วครับ ด่านนี้ถ้าไม่มีดอกไม้ไฟก็น่าจะเล่นยากครับ ด่านนี้มันก็จะให้เรากระโดด เราจะกระโดดสูงขึ้นนิดหนึ่งครับจากปกติ เห็นไหม เพราะเป็นด่านอวกาศ <laughs> น่ากลัว อ้าว เฮ้ย เหยียบได้อยู่ นี่ครับ ได้อัพแล้ว ทำไมอ่ะ มันมีอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นหนาม อันนี้ก็ได้ดอกไม้ไฟ งั้นเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ นี่ครับเหรียญเต็มเลย เยอะเยอะเยอะ <laughs> ด่านมันจะแบบเสียงเนิบๆ สโลว์สโลว์ โอเค มาถึงครึ่งทางกันแล้ว สั่นกระดิ่งก่อน เยอะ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  เสียงมันเนิบๆเนาะ <laughs> ง่วงนอน <laughs> เฮ้ย ไม่โดน นี่แล้ว ดุย หลบก่อน หลบก่อน โอ้ได้ได้แค่ไหนนะ อยากรู้จังถ้าเกิดเรามีหูกระต่ายมันจะเป็นยังไงด่านนี้ อ้าวแตก เย้ย อ้าว นี่ครับพลาดท่าเสียที จะไปหาดอกไม้ไฟจากไหนเนี่ย เราจะไปหาดอกไม้ไฟจากไหน สงสัยต้องย้อนกลับไปเก็บดอกไม้ไฟก่อนนะเพราะว่าด่านหน้าจะเจอบอส เราจะต้องเอาดอกไม้ไฟมาเฮ้ย ไปครับ ไปตรงนี้ เยอะๆ ไปไปไป เฮ้ยถึงไหมไม่ถึง เยอะเยอะเยอะ น่าจะต้องไปข้างบน ดึง โอเค มาดูสิเราจะได้สามอัพไหม อ่าไม่ได้เลยเลย <laughs> โอเคอันนี้ครับจะเจอกับบอสแล้วครับ ด่านนี้จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ไม่นี้ละผมว่ายากมากเลยอะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าด่านนี้เป็นด่านที่ยากที่สุด เนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ ฉากมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีอุปสรรคด้านหน้า คือบอกเลยว่ามันยากเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างไงพูดไม่ทันขาดคำ ให้ฉากมันเลื่อนไปก่อนโอเค เพราะว่าเราโดดสูงมากก็ไม่ได้ครับเราไม่เห็นข้างล่าง แล้วเราต้องกะดีๆว่า จะไปยังไงจะต้องใช้สมาธิเล่นนิดนึงครับ โอเค นั่น อุตส่าห์บอกว่าโอเค ดูเหมือนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ้า โอ้มีเหรียญให้เก็บด้วยครับเยอะแยะเลย ตรงนี้แหละค่อนข้างที่จะยาก พูดไม่ทันขาดคำ งั้นเดี๋ยวเราต้องย้อนไปเก็บเห็ด กับ ดอกไม้ไฟกันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่รอดแน่ เพราะว่าเก็บค่อนข้างยากครับ อ่ะ โอเค เริ่มใหม่หรือเปล่าด่านนี้ จริงๆแล้วเราอ่ะต้องพยายามไม่กระโดดสูงครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นข้างล่างถูกไหม ไอตัวข้างบนอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก เยอะเยอะเยอะ เราต้องบังคับดีๆครับ ไม่เอา เราจะไม่ไปเก็บครับ เย้ย เกือบเกือบ แฮะ เฮ้ย ต้องใช้สมาธินิดนึง โอเค เฮ้ย นี่ครับ เราต้องใช้เทคนิคนี้ เยอะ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  มีดาวครับ แต่ไม่กล้าเก็บเลยอะ โอเค มาครึ่งทางแล้วครับ อื้อหือ ยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห โอเค เราถึงบอสแล้วครับ โอเค เราถึงบอสด้วยการที่ว่าเรามีดอกไม้ไฟครับ รอดไหมอะ ไปกันเลย นี่ครับ เราใช้ดอกไม้ไฟยิงไปได้ครับ มันจะยิงมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง โอ้ย อ้าว โดนไปสองที รอดไหมเนี่ย โอ้ย ตายเลย อ่า ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ยชึบ เอา <laughs> ไม่ทันดู เอาใหม่ เอาใหม่ เยอะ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  มันจะมีอะไรเราเก็บไหมเนี่ย โอเค เราต้องดูจังหวะดีๆครับ อ๋อไม่ได้อะ เรากระโดดได้สูงขนาดไหนเนี่ย อ๋อโอเค เหมือนจะมีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เออทำไมไม่ได้อะ อ๋อ อ๋อทำไมโดนอีกอะ มา ไปกันต่อ อ้าว มันเริ่มครึ่งทางเลยครับ ตะกี้ผมออกไปเก็บดอกไม้ไฟมา นึกว่ามันจะมาเริ่มใหม่ครับ ปรากฏว่ามันเริ่มครึ่งทาง โอเค น่าจะรอดครับ โอเค <sighs> ได้เวลาทำใจนิดนึงครับ โอเค โดนไปแล้วหนึ่งดอก อ่า อะไรเนี่ย มันไม่ยอมให้เราใช้ดอกไม้ไฟ เอ้า เอาอีกแล้ว สเต็ปเดิมครับ โอเค แต่รอบนี้เรามาเก็บดอกไม้ไฟตรงนี้ครับ เยอะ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  สองดอกเข้าไปแล้วครับ สามดอกยังไม่ตาย สี่ดอกก็ยังไม่ตาย ถ้าเหยียบหัวนี่จะประมาณสามทีครับ ห้าดอกแล้ว เอ้า แย่แล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ โอ้โห เสียดอกไม้ไฟไป แต่ก็ชนะได้ครับ สุดท้ายก็ชนะด้วยการเหยียบหัว <laughs> นี่ครับ ในที่สุดเราก็ได้เหรียญดวงจันทร์มาแล้ว เหรียญที่สาม